วันนี้ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาล 1 บ้านท่าตะเภา อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน 3,150 ชุด ไปถวายแด่พระสงฆ์จำนวน 150 รูป และมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรและผู้นำชุมชนจำนวน 3,000 ชุด เพื่อนำไปมอบต่อให้กับประชาชนที่ประสบภัยจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชุมพร ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายทั้งต่อบ้านเรือนและทรัพย์สินของประชาชนในหลายอำเภอ มีประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวนมาก โดยถุงยังชีพพระราชทานนี้จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในครั้งนี้ ซึ่งประชาชนที่ได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น